พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตที่รักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อพูดถึงคำว่าความรัก ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนรู้จักความรักกันเป็นอย่างดีครับ ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของความรักของแต่ละคนที่กำลังได้พบได้เจอในเวลานั้น เราจะนิยามจะให้ความหมายจะอธิบายความหมายของความรักว่าอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์ในความรักที่เราได้พบได้เจอกันที่มนุษย์แต่ละคนได้พบได้เจอกันนะครับในเวลานั้นอย่างเช่นหนุ่มสาวแรกรักกันความรักก็จะเป็นเหมือนความรักหวานปานน้ำผึ้ง ความรักคือการเสียสละความรักคือความเข้าใจกันการดูแลเอาใจใส่ความห่วงใยซึ่งกันและกัน แต่พอถึงเวลาที่ต้องแยกทางจากกันด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่นะครับ ความรักก็จะกลายเป็นความรักเหมือนยาขม ความรักคือความผิดหวังความรักคือความเจ็บปวดความรักอาจจะเป็นเหมือนยาพิษสำหรับคนคนนั้นก็ได้ ความรัก คือการถูกทอดทิ้งความรัก คือความทุกข์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเรานิยามความรักตามสถานการณ์ที่เราได้พบได้เจอกัน แล้วถ้าหากว่าในมุมมองของบิดามารดาของพ่อของแม่ที่มีความรักต่อลูกก็จะเป็นความรักที่เสียสละความรักที่ยินดีที่จะให้ลูกมีความสุขไม่ว่าลูกจะดีจะร้ายลูกจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจจะดื้อจะซนแค่ไหน จะเชื่อฟังอย่างไรหรือไม่เชื่อฟังก็แล้วแต่พ่อแม่ก็ยังรักลูกคนนั้นอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง นี่เป็นความรักของพ่อแม่ที่เสียสละยอมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกยอมที่จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาไม่มีอะไรมาเป็นเงื่อนไขที่พ่อแม่จะรักหรือไม่รักลูกคนนั้น และสำหรับความรักที่ลูกมีต่อพ่อแม่เป็นอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะครับสุภาษิตคำพังเพยที่มีการกล่าวเอาไว้ว่า พ่อแม่นั้นมีลูก10 คนอย่างไรก็เลี้ยงได้แต่เมื่อถึงเวลาที่พ่อแม่แก่เฒ่ามาแล้วลูก10 คนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนเดียว2 คนไม่ได้ ต่างคนต่างก็เกี่ยงกันคนนั้นก็บอกว่าคนนี้ได้สมบัติเยอะก็เลี้ยงไปเองสิคนนี้ฉันไม่ได้อะไรพ่อแม่ไม่ได้ให้อะไรกับฉันมากมายฉันลำบากฉันก็เลี้ยงไม่ได้หรือถ้าฉันจะเลี้ยงทุกคนก็ต้องลงขันมาจ้างฉันสิอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราจะถือว่านี่เป็นความรักที่ลูกตอบแทนพ่อแม่อย่างนี้เหมาะสมหรือเปล่าเราก็เห็นเยอะแยะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งลูกหลายคนก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนเดียวได้น่าคิดนะครับซึ่งความรักแบบนี้ไม่น่าจะเป็นความรักที่งดงามหรือไม่น่าจะเป็นความรักที่ดีสักเท่าไหร่นักที่มนุษย์มีต่อกันและกันทั้งๆที่คนนั้นเป็นบิดามารดาเป็นบุพการีผู้ให้กำเนิดเรานะครับ และผมก็ยังเห็นอีกนะครับตัวอย่างเยอะแยะเลย ลูกๆหลายคนแทนที่จะรักพ่อแม่จริงๆผมเคยเจอเคยพบเคยเห็นว่าพ่อแม่ในยามลำบากในยามขัดสน มีพ่อแม่บางคนต้องถึงขนาดไปขอกู้ยืมเงินจากลูกๆก็มีนะครับแทนที่ลูกจะให้พ่อแม่จะดูแลพ่อแม่แต่พ่อแม่กลับต้องมายืมเงินของลูกมากู้เงินของลูกอันนี้เป็นความจริงผมเคยเจอเคยได้ยินเคยเห็นด้วยตัวของผมเองนะครับก็น่าเป็นห่วงและทำให้น่าคิดมากเลยทีเดียวว่าพ่อแม่เลี้ยงและให้กำเนิดให้ชีวิตกับลูกคนนี้มา แล้วเมื่อถึงเวลาพ่อแม่อายุมากทำงานไม่ได้ ต้องการความช่วยเหลือ ลูกมีฐานะดีมีเงินมีทองก็เกรงใจภรรยามั่งเกรงใจสามีมั่ง พ่อแม่ก็ต้องบากหน้าไปขอหยิบยืมเงินจากลูกมาเพื่อที่จะต่อชีวิตมาเพื่อที่จะใช้จ่ายอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความรักแบบไหนผมไม่ทราบนะครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นภาพที่เราเห็นที่ผมกำลังพยายามอธิบายว่า มุมมองของความรักในโลกนี้มันมีเงื่อนไขเยอะแยะตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์นะครับ วันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับพระเจ้าสอนเรา ให้เป็นผู้ที่รักพระเจ้า หมายความว่ารักพระเจ้าที่อยู่เบื้องบนเราพูดกันอย่างนี้และในขณะเดียวกันเราก็ต้องรักเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบๆตัวเรา เป็นภาพที่พระเจ้าต้องการให้เรารักทั้งพระเจ้าถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า เราก็ต้องรักเพื่อนมนุษย์ของเรา เพื่อนมนุษย์นั้นอาจจะเป็นเพื่อนบ้านของเราเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นบิดามารดานี่เป็นคำว่าเพื่อนมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนมนุษย์คนอื่นความจริงแล้วพ่อแม่เราญาติพี่น้องของเราก็นิยามเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เราต้องรักต้องเอาใจใส่เขาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นพระเจ้าสอนเราให้รู้จักรักคนอื่นเมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้า สำหรับพระวจนธรรมที่เราจะนำมาอ่านเป็นบทเรียนเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมยอห์นฉบับที่1นะครับ บทที่3เราจะศึกษาด้วยกันในข้อที่11ไปจนถึงข้อที่24นะครับ พระธรรมยอห์นฉบับที่1บทที่3เราจะเรียนรู้ด้วยกันเราจะนำมาอ่านด้วยกันในข้อที่11จนถึงข้อที่24ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ นี่เป็นคำสั่งสอนที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก คือให้เรารักกันและกัน อย่าเป็นเหมือนอย่างคาอินที่มาจากมาร และฆ่าน้องของตนเอง ทำไมเขาถึงฆ่าน้อง ก็เพราะการกระทำของเขาชั่ว และการกระทำของน้องนั้นชอบธรรม พี่น้องเอ๋ย อย่าประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังท่าน เรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ในความตาย ผู้ที่เกลียดชังพี่น้องของตนก็เป็นผู้ฆ่าคน และพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในตัวของเขาเลย เช่นนี้แหละ เราจึงรู้จักความรัก โดยที่พระองค์ได้ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเรา และเราก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง แต่ถ้าใครมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้ และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังไม่เปิดใจช่วยเขา ความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในคนนั้นได้อย่างไร ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง เช่นนี้แหละ เราก็จะรู้ว่าเราอยู่ฝ่ายสัจจะ และใจเราจะหมดกังวลเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เมื่อใจของเรากล่าวโทษตัวเราเอง พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าใจของเรา และพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ท่านที่รักทั้งหลายถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราก็มีความมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า และเมื่อเราขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และปฏิบัติตามชอบพระทัยพระองค์ และนี่เป็นพระบัญญัติของพระองค์ คือให้เราวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และให้เรารักกันและกัน ตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แก่เรา ทุกคนที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ก็อยู่ในพระองค์ และพระองค์สถิตอยู่ในคนนั้น เช่นนี้แหละ พวกเราจึงรู้ว่าพระองค์สถิตอยู่ในเรา คือโดยพระวิญญาณที่พระองค์ประทานแก่เรา คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านในวันนี้ผ่านไปนะครับเป็นจดหมายฝากที่ท่านยอห์นได้เขียนส่งไปยังผู้รับที่จะอ่านจดหมายของท่านนั้นแน่นอนครับจะต้องเป็นพี่น้องคริสเตียนเป็นพี่น้องสมาชิกที่ท่านเคยดูแลเคยเอาใจใส่เคยสร้างพวกเขา และสอนพวกเขาในเรื่องการที่จะมีชีวิตที่เติบโต มีชีวิตที่เป็นพรได้อย่างไร เมื่อเขาปฏิญาณตนว่าเขาเป็นคริสเตียนเขาเป็นคนที่รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ และพระบัญญัติอีกข้อหนึ่งที่พระเยซูได้กำชับได้สั่งสอนได้กำชับให้สาวกของพระองค์ปฏิบัตินั้นก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ซึ่งคำว่าเพื่อนบ้านที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวถึงนั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเพื่อนบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดติดกับบ้านเรา บ้านใกล้เรือนเคียงเพียงเท่านั้น แต่ความหมายนั้นกว้างไปถึงว่าใครก็ได้มนุษย์ทุกๆคนที่เราได้มีชีวิตปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องบิดามารดาของเราก็ได้ดังนั้นพระคำของพระเจ้าวันนี้ในข้อที่12จากพระธรรมยอห์นฉบับที่1บทที่3ได้เริ่มต้นชี้ให้เห็นว่า พี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่มีปัญหามากที่สุดอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับเป็นพี่น้องท้องเดียวกันคือปัญหาของการเป็นฆาตกรหรือการฆาตกรรมครั้งแรกของโลกบนแผ่นดินโลกนี้คือคาอินพี่ชายเป็นฆาตกรผู้ที่สังหารน้องชายแท้ๆของตัวเองน้องชายร่วมบิดามารดาคืออาเบลนะครับซึ่งถ้าเรามีโอกาสได้อ่านในพระธรรมปฐมกาลนะครับเราจะเห็นว่าการที่คาอิน ลงมือสังหารน้องชายของเขา ดูแล้วจริงๆครั้งแรก เรื่องไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้เพียงแค่ว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในผลถวายและในเครื่องบูชาที่อาเบลนำมาถวายพระเจ้านะครับผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อความเข้าใจในตอนนี้ครับ อยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 4 ตั้งแต่ข้อ 3 เป็นต้นไปนะครับมีใจความว่า อยู่มาวันหนึ่ง คาอินนำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายพระเจ้า ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวาย พระเจ้าทรงพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขา แต่คาอินกับเครื่องบูชาของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธแค้นนักหน้าบูดบึ้งอยู่ พระเจ้าจึงตรัสถามคาอินว่า เจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม ถ้าเจ้าทำดีเราก็จะพอใจรับเจ้ามิใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ แต่ในที่สุดคุณผู้ฟังครับ คาอินก็แพ้ยอมแพ้ให้กับความบาปความบาปก็ชนะคาอินคาอินก็หลอกน้องชายไปที่ทุ่งนาแล้วก็สังหารอาเบลน้องชายของเขาไปนะครับซึ่งเรื่องราวในเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าคาอินนั้นได้ก่อเรื่องยุ่งยากใหญ่หลวงขึ้นสำหรับชีวิตของเขาสำหรับประวัติศาสตร์แต่หลังจากนั้นเองเขาก็ถูกขับไล่ให้พเนจรไปซึ่งชีวิตของเขาเสี่ยงต่อการที่จะถูกสังหารได้ทุกเวลานี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับทั้งๆที่เขาเป็นพี่น้องกันเป็นพี่เป็นน้องร่วมท้องเดียวกันแท้ๆน่าจะรักกัน ดังนั้นพระคำของพระเจ้าวันนี้จึงนำมาเป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายนะครับว่า แม้ว่าคาอินก็นมัสการพระเจ้าถวายเครื่องบูชาต่อพระเจ้าเหมือนกันแต่เขาก็กระทำบาปไม่มีความรักใจดำใจร้ายดุร้ายโหดร้ายเขาฆ่าน้องชายของเขาเองน่าสนใจนะครับดังนั้นอาจารย์ยอห์นจึงยกตัวอย่างเหตุการณ์นี้มาเป็นบทเรียนที่สอนเราให้เรารักพระเจ้าและรักพี่น้องของเราซึ่งเรื่องนี้จะต้องไปด้วยกัน แยกจากกันไม่ได้ ทั้งนี้เพราะว่าการที่เราเป็นคริสเตียนนั้นชีวิตจะมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งก็คือขึ้นสู่เบื้องบนที่เรานมัสการพระเจ้าสูงสุดและอีกทางหนึ่งก็คือเป็นความรักในแนวราบที่เราจะต้องรักเพื่อนมนุษย์รักพี่น้องที่อยู่ร่วมกับเราในโลกนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับความรักและความเกลียดชังก็ได้อยู่คู่กับมนุษยชาติในโลกนี้มาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับ คาอินเกลียดอาเบลน้องชายของเขา ที่ไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่สมควรจะได้รับ แม้แต่องค์พระเยซูคริสต์เองพระเยซูก็เคยเผชิญกับความเกลียดชัง ท่านยอห์น ได้เพิ่มเติมให้ผู้อ่านของเขามีความอดทนเข้มแข็งที่จะเตรียมพร้อมพบกับความเกลียดชังที่อาจจะต้องเผชิญในวันข้างหน้า พวกเขาจะต้องสำแดงความรักออกมาสู่คนรอบข้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความตาย การสำแดงความรักคือการสำแดงสัญลักษณ์แห่งชีวิตที่เราได้รับจากพระเจ้า ซึ่งจิตสำนึกของเราก็จะเตือนตัวตนเราเสมอว่าถ้าเรารักพระเจ้าเรารักพี่น้องแน่นอนครับชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้รับจากพระเจ้านั้นเราก็จะได้รับในเวลาที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ซึ่งการที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์หรือไม่ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเราเองหรือความสามารถในการประพฤติปฏิบัติของเรา แต่มันขึ้นอยู่กับความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา เราไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์เพราะการประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินะครับ แต่การที่เรามีชีวิตอยู่ร่วมกันกับพี่น้องในโลกนี้ด้วยความรักซึ่งกันและกันและเราพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อพี่น้องของเรา มีจิตใจที่มีความเมตตาสงสารคนที่ขัดสนยากจน เราจะรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง นี่คือพันธกิจตลอดชีวิตของเราที่เราจะกระทำเพราะพระเยซูคริสต์ได้สละพระชนชีพของพระองค์เพื่อมนุษย์ทุกคนรวมทั้งเราทั้งหลายที่เป็นคนผิดคนบาปแล้วอย่างไร เราผู้เป็นสาวกของพระเยซูผู้เชื่อในพระองค์เป็นคริสเตียนก็ควรที่จะนำแบบอย่างนั้นมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าพระคำของพระเจ้าวันนี้จะช่วยทำให้เราเข้าใจความหมายของความรัก มีการเสียสละมีการยอมที่จะให้ความรักที่เราได้รับจากพระเจ้านั้นส่งผ่านไปยังผู้อื่นไปยังพี่น้องที่อยู่รอบตัวของเราแล้วพระนามของพระเจ้าจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
จงคะนึงเฝ้าคิดถึงความรักดั้งเดิมว่าใครผู้ใดริเริ่ม ต่อเติมให้ชีวิตใหม่ ให้ความหวังความรักและกำลังใจ ด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ช่วยไทยจะพ้นราคี ดวงวิญญาณต้องถูกพลานเพราะมารชักจูงเจ้าลืมความรักเรื่องรุ่งมัวแต่มุ่งในทางสังคม ด้วยพระทัยเมตตาสูงส่ง เจ้าอย่าลืมพระองค์ มัวหลงในกลบ่วงมา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซูพระองค์ทรงเฝ้ารออยู่เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลงชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมาเข้าหาความรักดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม